อัญชิลิโชลิจันติโสโภ สันโตนา โตกิเจนามสันจิโตอัญชิลิโชลิจันติโสโภ สันโตนามสัมโยสัมพุทโธกิเจนามสันจิโต โชลิจันติโสโภโสไวโพธิเจปิงวังกิริยายังไวรังโตเตอังติงเตงอตงทันเตอีก ตงยง สจงไกวาดีโจโป ปะ
ด้วยบุญกุศลที่ญาติโยมได้มาสวดมนต์บำเพ็ญกินเจในครั้งนี้ก็ขอให้บุญกุศลนี้สะท้อนไปถึงญาติโยมทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขและเจริญด้วยธรรมทุกๆประการเทอญ